สวัสดีค่ะเหล่าสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า ก่อนอื่นป้าเก๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาป้าเก๋าลงคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่า อยู่ในนี้อาจจะเหงาสักหน่อยนะ <laughs> โอ้ท่านราคัส โอมุริ เจ้าหญิงที่รู้อนาคตร่วมมือกับเราด้วย ฝ่าบาทโปรดรักษาพระวรกายด้วยเพี่ยค่ะ วางยามไว้ให้ดี อย่าให้ทหารอียิปต์เข้ามาได้แม้แต่คนเดียว ให้พวกทาสเร่งมือสร้างหอคอยให้เสร็จโดยเร็ว แครอล เธอเป็นเจ้าสาวของฉัน ต้องกลับจากบาบิโลเนียภายในหนึ่งวัน เออเมมฟิส ฉันก็อยากกลับไปอียิปต์ กลับไปสู่อ้อมอกของคุณ ฉันจะทำอย่างไรต่อไปดี เมมฟิส ช่วยฉันด้วย เมมฟิส ฉันคิดไม่ออกเลย เออคุณแครอล ขอโทษครับ เธอไม่ผิดหรอกอุนัท ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะผม ให้ผมตายซะยังจะดีกว่า โอ้ย พูดอะไรอย่างนั้นอุนัท เธอต้องบาดเจ็บเพราะช่วยให้ฉันหนี ฉันสิต้องขอโทษเธอมากกว่า ลูกค้า พาอุนัทไปนอนที่เตียงเถอะ ครับ คุณแครอลช่างดีต่อผมเหลือเกิน อุนัทเป็นยังไงบ้าง ผ้านี่คงจะสะอาด ยาก็คงจะอยู่ในกล่องเสื้อผ้า อ๋อ อยู่นี่เอง คุณแครอล อย่าทำอย่างนั้น ผมไม่เป็นไรหรอก อย่าห่วงผมเลย แม้ นี่ไม่ใช่เวลาจะพูดเรื่องนั้น ฉันยังจะต้องหาทางหนีอีกให้ได้ พออุนัทหายดี เราจะเริ่มต้นกันใหม่อีก เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันถึงจะหนีได้ ธิดาแห่งนาย น้ำนี่ อ๋อ เอาไปต้มให้เดือดซะก่อน อ๋อ บาดแผลสาหัสมาก โอ้ย ไม่ถูกราคัดฆ่าก็บุญแล้ว อดทนหน่อยนะอุนัท เพราะช่วยฉันแท้ๆเชียว โอ้ บาดแผลน่ากลัวจริงๆ คุณแครอล ขอบคุณที่กรุณาช่วยชีวิตผม ไม่เป็นไรหรอกอุนัท เธอทำเพื่อฉัน หลับไปแล้ว เสื้อผ้าของท่านเปื้อนเลือดหมดแล้ว เปลี่ยนซะก่อนเถอะครับ ผมจะดูแลเขาต่อเอง ราคัดคุกคามชีวิตของเราสองคน เพราะรู้ว่าคุณแครอลคงไม่ยอมให้เราถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตา ลูกค้าดูด้วยนะว่าเลือดหยุดไหลหรือเปล่า ครับ ธิดาแห่งนายลงมือเองต้องได้ผลแน่อดูเหมือนไข้จะขึ้นด้วยนะ ราคัดเป็นผู้ชายที่น่ากลัวจริงๆ เราน่าจะรู้ตั้งแต่ตอนเจอที่แม่น้ำยูดา เราน่าจะบอกให้ทุกคนรู้ ทำไมฉันถึงไม่เล่าให้เมมฟิสฟังเสียตั้งแต่แรกนะ เราทำให้เรื่องเลวร้ายลงไปเอง ฉัน ฉัน โทษธิดาแห่งไนล์ อย่าได้โศกเศร้าไปเลยพะยะค่ะ เราต้องหนีออกไปได้แน่ๆ ลูกค้า เราจะติดต่อกับไอซิสได้ยังไงนะ จะทำยังไงดี ไอซิส <laughs> บาบิโลเนียสวยเหมือนกับที่ราคัสเคยเล่าให้ฟังเลย นั่นแม่น้ำยูเฟรติส เจ้าดูสิ อาลี เพคะ องค์หญิงไอซิส โอ้ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขแบบนี้ขององค์หญิงไอซิส เราไม่ได้เห็นมานานแล้ว เหมือนกับแม่น้ำไนล์ แค่เราตายแล้ว โอ้ น้องชายของพี่ ไม่มีมารระหว่างเราทั้งสองอีกแล้ว น้องของพี่ แน่นอน พี่จะต้องกลับไปแน่ๆ อียิปต์บ้านเกิดเมืองนอนของเรา ยังดีใจไม่หายอีกหรือ อ๋อ ท่านราคัส วันนี้ช่างสวยเหลือเกิน ฮึม ถ้าเมมฟิสถูกฆ่า ผู้หญิงคนนี้จะทำยังไง โอ้ ท่านราคัสกับท่านไอซิส ท่าทางรักกันดีเนาะ เมื่อไหร่เจ้าหญิงผมทองถึงจะปรากฏตัวสักที นั่นสิฮาเซน น่าจะออกเดินทางกลับได้แล้วนะ เราจะได้ไปค้าขายต่อ เมื่อไหร่เจ้าหญิงผมทองจะกลับอียิปต์ โอ้ ขอบใจจ้า รู้สึกว่าใครๆก็รักธิดาแห่งไนล์กันทั้งนั้น น่าเป็นห่วงจริงๆ รู้สึกว่ามีอะไรทะแม่งทะแม่งนะ อืม กษัตริย์ฮิปไททรงมีบัญชาว่าธิดาแห่งไนล์จะต้องสิ้นชีพในบาบิโลนนี่ คอยจับตาดูให้ดี ถ้าธิดาแห่งไนล์กลับวังเมื่อไหร่แล้วก็จะปล่อยให้พลาดไม่ได้ เฮ้ย เบื่อจริงๆ เอ๊ะ ฉันว่าธิดาแห่งไนล์ไม่ได้ออกจากหอคอยแน่ๆ เอ้ย ขึ้นมาจนได้ วางยามแน่นหนามากเลยอ่ะนี่คงจะเป็นช่องลม ทำด้วยทองแดงนี่นะ แข็งแรงอย่างนี้จะเอามันออกไม่ใช่ง่ายๆเลย เฮ้ย แย่จริงๆ อ้าวเร็วๆหน่อยสิ พวกที่ขนน้ำน่ะ ท่านราคัสมีบัญชาให้เร่งมือหน่อย ลูกค้า ทหารจะเปลี่ยนเวรแล้ว ลงมาเถอะ เดี๋ยวมันจะผิดสังเกต ลงมาเร็วๆ ไง พอจะมีลู่ทางบ้างไหมอ๋อแย่เลย มีลูกกรงอันเบ้อเริ่มเลย วันนี้ฉันลองสำรวจตามผนังกำแพงดูแล้ว มันไม่มีทางลับออกไปได้เลย เฮ้ย บ้าจริง ธิดาแห่งไนล์ล่ะ เออ คุณแครอล หลับอยู่นี่เอง ต้องนอนเฝ้าแกทุกวัน ทั้งๆที่เป็นราชินี ช่างมีความเมตตากรุณาจริงๆ น่าจะได้เป็นราชินีของเจ้าชายอิสมิน เออ เมมฟิส เออ ลูคา เออ อุนัทตื่นแล้วเหรอ สบายขึ้นบ้างไหม เออ คุณแครอล บุญคุณครั้งนี้ ผมจะไม่ลืมเป็นอันขาด ผมจะขอจงรักภักดีต่อฟาโรห์เป็นการตอบแทน อุนัท เออ พูดถึงเมมฟิส เมื่อกี้ฉันฝันถึงเขาเฮ้ย ทำยังไงดีล่ะ จดหมายฉบับนั้นคงจะถึงมือของเมมฟิสแล้ว โอ้ ฟาโรห์ เมมฟิสคงจะโกรธเป็นไฟอย่างแน่นอน เมมฟิส นั่นไม่ใช่จดหมายของฉันหรอกนะ ไม่ใช่จดหมายของฉัน ฟาโรห์ ฟาโรห์อยู่ไหน มีจดหมายจากบาบิโลนโอ้ตอนนี้ฟาโรห์เสด็จไปทรงควบคุมการสร้างเขื่อนอยู่ที่แม่น้ำไนล์ นี่บอกให้พวกเขาขยับไปทางขวาอีกนิด ขยับไปทางขวาหน่อย ขยับไปทางขวา อืม เอาละ ตรงช่วงนั้นของแผ่นดินอ่อนตัวมาก ฟาบาท เมืองแร่ทองแดงตอนนี้ไปด้วยเรือได้แล้วพะยะค่ะ เอ้า ไปเดี๋ยวนี้เลย ท่านเมมฟิส ฉันไปด้วยคนนะ ฟาโรห์โอ้คอยด้วยสิท่านเมมฟิสหืมผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ดูนั่นสิ ผู้หญิงคนนั้น โอ้เจ้าหญิงคาบล่าน่ะ เจ้าหญิงคาบล่าอยู่กับฟาโรห์ทั้งวัน ไม่ยอมให้คลาดสายตาเลยทีเดียว ใช่ ถือโอกาสตอนที่ราชินีแห่งอียิปต์ไม่อยู่ ท่านเมมฟิสคงจะเหนื่อย ดื่มน้ำนี่ซะหน่อยสิเพคะอ๋อขอบใจเจ้าหญิง แหมท่านเมมฟิสแล้วก็ ฟาโรห์ ฟาโรห์พะยะค่ะ อะไรกัน มีจดหมายจากราชินีแห่งอียิปต์ อะไรนะ จดหมายจากแครอลหรืออ๋อจริงหรือนี่พะยะค่ะเออแครอลเขียนจดหมายมาหาฉัน ฟาโรห์เมมฟิส แครอลเพิ่งจะเขียนจดหมายมาเป็นฉบับแรก เออ จากราชินีแห่งอียิปต์ อืม แม้จะส่งมาเพียงฉบับเดียวก็ยังดี แครอลสุดที่รักของฉัน กลับมาเร็วๆเถอะ ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เมมฟิส คงจะให้เราไปรับที่ทะเลทรายแถบชายแดน เอออะไรกันนี่ อยากจะอยู่ที่บาบิโลนอีกระยะหนึ่ง เมืองบาบิโลนสวยมากจริงๆ จนฉันติดใจ แครอลคงจะเป็นเมืองที่สวยอย่างแน่นอน ท่านราคัตก็ใจดีพาชมที่ต่างๆด้วยตัวเอง น้อย ฉันทนไม่ไหวแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ๊ย นี่ฉันต้องรอราชินีของฉันอีกหรือนี่ ทั้งๆที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่นาน ฮะ บอกว่าจะกลับเร็วๆที่สุด นี่คงจะไปหลงคารมเจ้าราคัตเข้าละสิ เธอต้องทำตัวให้ประชาชนเคารพเลื่อมใส แต่นี่เธอกลับไปติดใจบาบิโลเนียของเจ้าราคัตมากกว่าจะอยู่ข้างๆฉัน ฮึฟาโรห์อ๋อเมมฟิส ฮึไปเอาม้ามา ไปดูบริเวณสร้างเขื่อนกันหน่อย โอ้ท่านเมมฟิส ฟาโรห์ อนุญาตให้ไปเพราะขัดความต้องการของเจ้าพี่ไอซิสไม่ได้ แครอล เธอเป็นของฉันแล้วนะ ราชินีของฉัน ฮะ เอ้า ไปกันได้แล้ว แครอล เธออยากอยู่ที่บาบิโลเนียมากกว่าจะอยู่ข้างๆฉัน ฟาโรห์ ฟาโรห์รอด้วยพี่อะค่ะ ฟาโรห์เมมฟิส อยากไปบาบิโลน แต่ก็ไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ไปงานแต่งงานของไอซิส จะไม่ให้ไปอย่างเด็ดขาด แครอล เธอคิดยังไง ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ บ้าจริงๆ แครอล อ๋อ พระราชินีแห่งนายยังไม่กลับมานี่เอง ถึงได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างนี้ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของเจ้าหญิงคาบล่าแล้วล่ะเพคะ อุ๊ย จะทำยังไงดีล่ะครับธิดาแห่งไนล์ ป่านนี้เมมฟิสคงจะโกรธจนแทบคลั่ง คงจะคิดว่าฉันคิดอย่างนั้นจริงๆ ผมไม่รู้จะขอโทษคุณแครอลอย่างไรดี อุนัทตอนนี้เมมฟิสคงกำลังยุ่งเรื่องสร้างเขื่อน เออครับ แม่น้ำไนล์เปรียบเสมือนชีวิตของชาวอียิปต์ น้ำจะท่วมทุกปี จึงสร้างเขื่อนอย่างที่คุณแครอลแนะนำ การสร้างเขื่อนครั้งนี้เป็นงานที่สำคัญมากทีเดียว อืม ชาวอียิปต์มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะแม่น้ำไนล์ เมมฟิส เมมฟิส คุณจะต้องตกหลุมพรางของราคัสแน่ๆ ถ้าคุณมาที่บาบิโลน โอ๊ย จะหนีก็หนีไม่รอด ทำอะไรไม่ได้เลย แย่ที่สุด ทั้งๆที่รู้ความคิดของราคัส แต่เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฮะ ถึงยังไงก็จะงอมืองอเท้าไม่ได้แล้ว โอ้ นี่ฮาเซน นายลืมเรื่องธิดาแห่งไนล์แล้วหรือ พวกเราเป็นพ่อค้าก็เดินทางค้าขายไปเรื่อยๆ นี่นี่ธิดาแห่งไนล์ที่ทำนายอนาคตได้น่ะ ฉันจะต้องพบท่านให้ได้เชียว อืม ยังไม่ออกจากหอคอยเลยนี่นา นั่นสิ ป่านนี้น่าจะออกมาได้แล้วนะ หรือว่าถูกกักขังอยู่ข้างใน แต่ฉันขอเห็นแค่แวบเดียวก็พอใจ ฮะ ยังไม่ออกมาอีกเหรอ หอคอยที่กำลังสร้างอยู่ โอ้ เจ้าหญิงผมทอง ไม่ว่าจะไปทางไหน ก็มีแต่คนอยากพบเจ้าหญิง เออ นี่คงจะเป็นแม่น้ำยูดาใช่ไหมฮาเซน ชักอยากจะรู้แล้วสิ มีเรื่องอะไรถึงไม่ออกมาสักที ต้องมีอะไรเกิดขึ้นในหอคอยแน่ๆ นี่ เราไปปะปนกับพวกทาสที่ก่อสร้างอยู่กันเถอะ เฮ้ย จะบ้าหรือไง เราเป็นพ่อค้า จะทำอย่างนั้นได้เหรอ ถ้าแกไม่อยากไปก็แยกกันไปตรงนี้นะ เครป เดี๋ยวฮาเซน <laughs> ใกล้จะถึงเวลาแล้วสินะ ในที่สุดธิดาแห่งไนล์ก็ติดอยู่ในหอคอยอย่างที่คิดไว้ เจ้าชายอารุกอนอย่าทรงคร่ำเคร่งมาก โปรดระวังพระวรกายด้วยพะยะค่ะ ลูกค้ายังหาทางหนีออกไปไม่เจออีกเหรอ ฉันคิดว่าราคัสคงจะเตรียมห้องนี้ไว้เพื่อขังเจ้าหญิงโดยเฉพาะ ฉันเกลียดเจ้านั่นจริงๆ โอ้ยมืดแปดด้านจริงๆเรา ต้องหาทางให้ไอซิสได้รู้ถึงธาตุแท้ของราคัสให้ได้ แต่ว่าเราจะทำด้วยวิธีไหนล่ะ แค่หาทางช่วยตัวเองให้หลุดจากที่นี่ก็ยังทำไม่ได้เลย คงต้องหนีทางช่องลมอ๋อครับ แต่ว่าลูกกรงทองแดงที่ปิดอยู่มันแข็งมาก ฉันจะลองปีนขึ้นไปดูสักหน่อย ฮะ ฉันจะปีนขึ้นไปสำรวจดู ฮะ ช่องลมนั่นเหรอครับ โอ้ไม่ได้นะครับธิดาแห่งไนล์ ลูกค้าสอนวิธีปีนขึ้นไปหน่อยไม่ได้เหรอ ฉันเคยปีนเขาก็จริง แต่มีพี่เรอันคอยช่วยอยู่ แต่ว่ามันอาจจะ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี อย่าเพิ่งห้ามอะไรเลยดีกว่า โอ้คุณแครอล อืมช่วยฉันหน่อยสิลูกค้าอ๋อครับธิดาแห่งไนล์ ระวังหน่อยนะครับ มีใครมาหรือเปล่าอุนัท เออเออคุณแครอลประตูเปิด เอ๊ะ ใครน่ะ ธิดาแห่งไนล์ เออท่านราคัสฮึมอยู่ในห้องนี้เป็นยังไงกันบ้าง ฉันเป็นราชินีอียิปต์แต่ท่านมาขังเราไว้ช่างไร้มารยาทจริงๆ พี่สาวของกษัตริย์แห่งอียิปต์ก็เป็นมเหสีของท่านไม่ใช่หรือ เรากับท่านก็เปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกัน ท่านมานี่คิดจะทำอะไรอีกล่ะ กรุณากลับออกไปซะ ฮึม ไม่ไป เอออันตรายธิดาแห่งไนล์ เออคุณ คุณแครอล ท่านเป็นพี่น้องกับข้าจริงๆหรือ <laughs> เป็นเจ้าหญิงที่โดดเดี่ยวไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ อ๋อ ธิดาแห่งไนล์ ไม่ห่วงความปลอดภัยของลูกค้ากับอุนัทแล้วหรือ เออเออหยุดนะ ฟังนะ ราคัส ตอนนี้ไอซิสอยู่ที่ไหน ปลอดภัยดีหรือเปล่า <laughs> วางใจเถอะนะ ไอซิสน่ะมีความสุขที่สุดเลยล่ะ เออเขาคงจะไม่รู้เรื่องราวทางนี้แน่ๆเลย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าไอซิสจะปลอดภัยจริง ต้องให้ฉันได้เห็นกับตา ฉันถึงจะเชื่อ โอ้ธิดาแห่งไนล์ ทั้งๆที่ตัวเองถูกขังอยู่อย่างนี้ ก็ยังอุตส่าห์เป็นห่วงไอซิสอีกอะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ไปให้ไกลจากฉันเลยนะ ฮึม ดีละธิดาแห่งไนล์ วันนี้ท่านต้องทำนายอนาคตของบาบิโลเนียให้เราฟัง ฮะ อนาคตอะไรกัน เราจะไม่ฆ่าท่าน แต่จะขังท่านไว้ที่นี่ เพื่อให้คอยทำนายอนาคตของข้าเพียงคนเดียว ธิดาแห่งไนล์ เดี๋ยวก่อน ท่านเข้าใจผิดแล้วนะ บอกตั้งหลายครั้งแล้วว่า ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำนายไม่เป็น ธิดาแห่งไนล์ คุณแครอล ฉันเกิดในศตวรรษที่ยี่สิบ เรื่องต่างๆ ฉันก็อ่านมาจากหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งนั้น ฉันไม่มีอำนาจในการทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าหรอก ฮึ ไม่ยอมทำนายหรือ ดูนี่ อ๋อ อ๋อ ลูกค้า อ๋อ หยุด หยุดนะ ธิดาแห่งไนล์ ถ้าไม่ทำนายอนาคตของข้า ลูกค้าคอขาดแน่ ธิดาแห่งไนล์ ชีวิตของผมไม่มีค่าอะไรหรอก พอทีท่านราคัส เจ้าหญิงอันเป็นที่รักของเจ้าชายอิสมินของเรา ตราบใดที่เราช่วยธิดาแห่งไนล์หนีออกไปไม่ได้ เราก็จะตายไม่ได้เหมือนกัน เอ๊ะ ฉันจะทำนายอนาคตได้ยังไงกัน แต่ลูกค้าจะถูกฆ่า เอ้ย จะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงดีนะ ฉันทำนายอนาคตไม่ได้ อ้อ โอโมริ เอ้า อ่านให้ธิดาแห่งไนล์ฟังสิ ทางเหนือของบาบิโลเนีย เผ่าเอลัมกำลังรวมตัวใกล้เข้ามา ตอนนี้บาบิโลเนียของเราควรจะวางกำลังต้านยังไง กรุณาช่วยตอบด้วยเถอะ โอ๊ย เรื่องอย่างนั้นฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะ ตอบสิธิดาแห่งไนล์ โอ๊ย ฉันอึดอัดนะราคัส ปล่อยสิ เออแผนที่ตอนยุคประวัติศาสตร์ เอลัม เทือกเขาซาโครส บาบิโลเนีย ซีเรีย อิสราเอล ทะเลทรายอาหรับ พวกเอรัมจะมารุกรานบาบิโลเนีย นั่นเป็นเรื่องอีกตั้งร้อยปีข้างหน้า ตอนนี้พวกเอรัมเคลื่อนไปทางเหนือ เป้าหมายที่จะโจมตีคือชนเผ่าหนึ่งที่อยู่แถบเทือกเขาซาโคลส โอ้ยนอกจากนี้ฉันก็ไม่รู้อะไรอีกแล้ว โอ้ธิดาแห่งไนล์เล่าเรื่องอนาคต คุณแครอล โอ้ธิดาแห่งไนล์ในที่สุดก็ต้องทำนายอนาคตจนได้ แย่จริงที่ฉันเกือบจะฆ่าเจ้าหญิงตัวน้อยๆนี่ซะแล้ว น่าสงสารจริงๆที่ไม่มีใครจะมาช่วยเธอได้ เออผมเปล่งประกายสีทองสว่างไสว เธอจะต้องอยู่ในหอคอยนี้ตลอดไป เธอมีค่าสำหรับฉันมาก เธอเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของฉัน เออท่านราคัส เจ้าคนชั่วบังอาจนัก ฮึดีละธิดาแห่งไนล์ ต่อจากนี้ไปท่านจะเป็นผู้นำความผาสุกมาสู่บาบิโลเนียโอ้ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ข่าวลือเพิ่งจะได้เห็นกับตาแหมยังกับเรื่องโกหกเจ้าหญิงมหัศจรรย์คราวหน้าเจอกันคงจะหาข้อแก้ตัวดีกว่านี้ โอ้คุณแครอลเป็นยังไงบ้างครับ <coughs> ท่านราคัสฟังไว้นะท่านไม่มีวันจับฉันได้นานกว่านี้หรอก เอ๊ะเจ็บใจจริงๆ เมมฟิส โอ้ทำนายเหมือนกับสุภาษิตเก่าของเรา ไม่รู้ว่าเจ้าหญิงสามารถทำนายได้ยังไงอืมธิดาแห่งไนล์จอมมหัศจรรย์ ท่านราคัสคิดยังไงโอมุริเจ้าหญิงคนนี้มีค่าควรแก่การเสี่ยงไหม ทำนายได้อย่างกับตาเห็นเหมือนอย่างที่เคยฟังมาโอ้ท่านราคัส เออคุณแครอลเป็นยังไงบ้างธิดาแห่งไนล์ <coughs> เจ็บใจ เลวทรามจริงๆท่านราคัสแล้วท่านจะต้องนึกเสียใจทีหลังที่ทำกับฉันแบบนี้ ฮึมโอมุริเจ้าหญิงผมทองนี่เป็นคนมหัศจรรย์ที่หายากในโลกจริงๆนะโอ้จริงพะยะค่ะฝ่าบาท ถ้าสามารถรู้ล่วงหน้าได้การแผ่ขยายอำนาจไปยังประเทศเพื่อนบ้านก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ ฉันจะครองประเทศเหล่านั้นให้หมดเลย ฮ่า เจ้าชายอิสมินของฮิปไทก็ยังหมายปองธิดาแห่งไนล์ แล้วเจ้าชายอารุกอนแห่งอัสซีเรียจะไม่คิดอย่างนั้นบ้างเชียวหรือ ราคัสจะค่อยๆมีอำนาจขึ้นทีละน้อยทีละน้อย พวกเราโชคดีมากพะยะค่ะถ้าเจ้าชายอิสมินกับอารุกอนรู้เรื่องนี้แล้วก็คงจะอิจฉาฉันจนตาลุกเลย แน่นอนตอนนี้ท่านราคัสก็สามารถครอบครองดินแดนทั้งหมดได้แล้ว ทุกคนตอนนี้เจ้าหญิงอยู่ในกำมือของฉัน ฟ้าดินก็อยู่ในกำมือของฉันแล้วอีกไม่นานบาบิโลเนียของเราจะเป็นประเทศที่น่าเกรงขามของทุกๆประเทศเฮ้ เฮ้ บาบิโลเนียอันเกรียงไกรของเราเฮ้ เอ้ยเจ้าคนสารเลวมีแต่ความกำแหงไม่มีที่สิ้นสุดฉันจะไม่ยอมให้อภัยอย่างเด็ดขาด อืม โอโมริ ที่เจ้าหญิงบอกว่าพวกเอลัมจะไปโจมตีพวกที่อยู่แถบเทือกเขาซาโครสน่ะ เราต้องเตรียมตัวไว้บ้างนะ คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของพวกนั้นให้ดี เตรียมทหารให้พร้อม เตรียมรถออกศึก มุ่งหน้าไปซาโครส ท่านราคัส มิว่าเมมฟิส ไอซิส หรือชาวอียิปต์จะไม่มีใครให้อภัยท่านเลย เราจะนิ่งเงียบอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ต้องทำอะไรสักอย่าง ลูกค้ากษัตริย์ราคัสใช้เราสองคนเป็นเครื่องมือ บีบบังคับให้คุณแครอลทำตามที่เขาต้องการ แต่ถ้าเราจะทำอะไรลงไป ก็ต้องแน่ใจก่อนว่าธิดาแห่งนายปลอดภัย แล้วจึงลงมือ โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดี อุนัท ลูคา ทำไมเราต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ธิดาแห่งนาย เราต้องหาจุดอ่อนของราคัสให้เจอ ในประวัติศาสตร์ที่เคยเรียนมา เออ มีหรือเปล่า หรือว่าไม่มี มีอะไรที่ทำให้ราคัสหวั่นไหวได้ ในสมัยโบราณ บาบิโลเนียมีความก้าวหน้าทางด้านดาราศาสตร์ พวกเขาจะเฝ้าสังเกตดูความเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้า พวกเขาเชื่อว่าการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์มีอิทธิพลต่อสังคมมนุษย์เป็นอันมาก เออใช่แล้ว การเกิดจันทคราสสุริยคราส การเกิดจันทคราสถือเป็นลางร้ายที่สุดสำหรับกษัตริย์แห่งบาบิโลเนีย จันทคราสสุริยคราส เออ คุณแครอลกำลังคิดอะไรอยู่ครับ ธิดาแห่งนาย เมื่อกี้กำลังพูดอะไรอยู่คนเดียว ฉันจะลองเขย่าขวัญราคัสดูสักหนฮะจะเขย่าขวัญท่านราคัสหรือ ตอนนี้เราสามารถทำได้แค่นี้ ก็ยังนับว่าดีแล้ว เออ อย่าเลยธิดาแห่งนาย นี่ ไอซี่เป็นพวกเรา ยังไงซะ อียิปต์ก็ไม่รอดพ้นอุ้งมือเราไปได้หรอก เออ คุณแครอลจะทำจริงๆหรอ ฉันจะลองดู จะทำให้เขากลุ้มใจเล่นๆ ธิดาแห่งนายจะทำอะไรโปรดระวังอันตรายด้วยนะครับ สมัยศตวรรษที่เจ็ดก่อนคริสตกาล กษัตริย์อัสซูบานิบาลได้บันทึกคำทำนายทางโหราศาสตร์ลงบนแผ่นดินเหนียวไว้ว่า ถ้าดาวอังคารเคลื่อนที่มาตรงกับดวงจันทร์ จะทำให้เกิดจันทคราส กษัตริย์จะสวรรคต ประเทศชาติจะล่มจม จันทคราสจะเกิดวันไหนแน่ยังบอกไม่ได้ แต่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ อ้าว มีอะไรหรอเจ้าหญิงผมทอง ไม่มีทางหนีออกจากหอคอยนี้เชียวหรือ คืนวันพระจันทร์เต็มดวงที่กำลังจะถึงนี้ บาบิโลเนียจะพบกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน อย่าเพิ่งหลบหน้ากันสิ ท่านราคัส มีอะไรหรือ จะมีลางร้ายเกิดขึ้นกับกษัตริย์บาบิโลเนีย ท่านรู้หรือเปล่าว่าจะเกิดจันทคราสในเร็วๆนี้ หึ อะไรนะ ถ้ากลัวตายก็รีบๆหาทางป้องกันชีวิตไว้ซะก่อน ฮะ นี่ นี่ไม่ได้หลอกกันนะ โอ๊ย จะเกิดขึ้นวันไหน บอกให้รู้หน่อยสิ พูดสิ เออ เออ ฮะจะเกิดจันทคราสเหรอตายจริงจะทำยังไงดีโอ้ลางร้ายจะเกิดเหตุร้ายกับกษัตริย์ความวิบัติพูดสิธิดาแห่งนายจะเกิดวันไหนโอ้ยฉันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นวันไหนโอ้คุณแครอลรู้รู้แต่ว่าในเร็วๆนี้ เออตกใจขนาดนี้เชียวหรือโอมุริ โอ้ย เรียกโหรหลวงมาสิ ห้ามทุกคนแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปโดยเด็ดขาดอีกเรื่องคือห้ามบอกไอซิสว่าธิดาแห่งนายถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินพวกแกไปเตรียมวิหารทำพิธีเอาไว้ให้พร้อม ทั้งหมดนี้ที่ฉันห้ามถ้าใครไม่เชื่อจะได้เห็นดีกัน โอ้จะทำให้ตกใจเท่านั้นไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไปจัดเตรียมคนรับใช้ประจำวิหารเอาไว้ด้วยนะเรื่องสำคัญของท่านราคัส โอ้ไม่เหลือความหยิ่งยโสของราคัสคนเดิมเลย เคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บอกว่า จันทคราสเป็นลางร้ายที่จะเกิดแก่กษัตริย์ โอมุริไปที่วิหารด้วยกันเดี๋ยวนี้ ตกใจสุดขีดเลยละสิโอ้เชื่อคำทำนายของธิดาแห่งนายสนิทเลย ราคัสขวัญหนีดีฝ่อเลยสมน้ำหน้าอยากชั่วช้าดีนักฮึม อุนัทขอผ้าพันแผลครับเจ็บไหมลูคาโอ้เจ้าหญิง ราคัสนี่เข้าใจแทงนะ คุณแคเราจะเกิดจันทคราสจริงๆหรือ ฮะ โอ้ตายละจะทำยังไงดีฉันหลอกราคัสแค่จะทำให้เขาตกใจเท่านั้นเอง คุณแครอเป็นราชินีอียิปต์ที่สามารถรู้อนาคตเออสองคนนี้ก็พลอยเชื่อเรื่องจันทคราสไปด้วยโอ้เจ้าชายของผมเจ้าชายอิสมินธิดาแห่งนายทำนายอนาคตได้ โอ้จะเกิดจันทคราสเร็วๆนี้หึจริงๆหรือ โอ้ยจะทำยังไงดีล่ะถ้าราคัสรู้ว่าถูกเราหลอกแล้วก็ต้องลำบากแน่ๆเลยเรา จันทคราสจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำเรื่องเหลวไหลอีกแล้วเหรอโอ้ยนี่ฉันหาเรื่องเดือดร้อนอีกแล้ว เมมฟิสฉันอยากกลับอียิปต์เหลือเกิน ฉันอยากกลับไปสู่อ้อมอกอันแสนอบอุ่นของเมมฟิส เมมฟิสฉันถูกขังอยู่ที่นี่มาช่วยฉันหน่อย ไม่มีทางเลยหรือที่จะส่งข่าวให้เมมฟิสรู้ ถ้าเมมฟิสรู้เรื่องก็คงจะรีบมาอาจจะได้รับอันตรายเพราะไม่ทันระวังตัว เมมฟิสอย่ามาบาบิโลนนะราคัสวางกับดักเอาไว้ ราคัสมีแต่ความคิดที่ชั่วร้ายหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา ฉันจะออกไปจากบาบิโลนด้วยตัวเองให้ได้ ฉันจะทำให้ไอซิสและทหารอียิปต์รู้ธาตุแท้ของราคัสโดยเร็วที่สุด นี่ลูคาอุนัสมาช่วยฉันหน่อยฉันจะปีนขึ้นไปอีกโอ้จะปีนอีกหรือนี่ผลักฉันขึ้นไปก่อนเถอะนะลูคาครับครับ จะดีเหรอครับที่ได้แห่งนายคุณแครอลอย่าปีนเลย อืมอย่าพูดมากนะทำตามที่ฉันบอกเถอะ อย่าปีนเลยครับธิดาแห่งไนล์ ถ้าคุณแครอลตกลงมาได้รับบาดเจ็บ จะทำยังไงกันล่ะทีนี้ เอ้ย มันออกจะเกินกำลังไปหน่อย คิดหาวิธีใหม่ดีกว่า ใช่แล้ว เราเอาผ้าม่านมาฉีกเป็นชิ้นๆ แล้วต่อกันแทนเชือกดีไหม ดีไหม อืม ใช้แทนเชือกสำหรับปีนลงไป น้อย ดูทำหน้าเขาสิ อย่ามัวหัวเราะอยู่เลย ช่วยกันหน่อยสิโอ้ครับครับ ผมขอโทษ ตอนนี้ราคัตกำลังวุ่นวายเรื่องจันทคราส เราต้องฉวยโอกาสหนีไปตอนนี้ อืม พวกทาสที่กำลังก่อสร้างหอคอยจะไปไหนกันนะ โอกาสเป็นของเราแล้ว จะได้ไปตามหาเจ้าหญิงผมทอง นี่แก อย่าหาเรื่องเดือดร้อนเลยนะ พอทีเถอะฮาเซน รู้สึกว่าพวกทหารมีท่าทางแปลกๆนะ นี่ได้ข่าวหรือเปล่า จะเกิดจันทคราสเร็วๆนี้หึอะไรนะ ได้ยินแล้วเหยียบไว้นะ ฉันแอบได้ยินพวกทหารในหอคอยเขาพูดกัน เป็นคำพยากรณ์จากธิดาแห่งนายว่าจะเกิดจันทคราส หึคำพยากรณ์ ใช่แล้ว ต้องเป็นเจ้าหญิงผมทองเท่านั้นที่จะทำได้ ฮาเซน เจ้าหญิงต้องอยู่ในหอคอยนั่นแน่ๆ อาลี อืม ไปมุดหัวอยู่ไหนนะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามต่อตอนหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ